ก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับ วันนี้พี่เบสก็จะมาสอนถึงเทคนิคของพี่เบสที่ใช้ในการทำข้อสอบ argument ประเภท flaw หรือข้อบกพร่องกันเองนะครับ จริงๆ พี่จะมาบอกเทคนิคแบบว่า key หลักๆ ที่พี่ใช้ในการจับเรื่อง flaw เนาะแล้วก็อีกประมาณสัก ครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นการเฉลยโจทย์ว่าพี่เอาสิ่งที่พี่พูดเนี่ยมา apply ในโจทย์ยังไงนะครับ แล้วก็ disclaimer ครับน้องที่บอกก่อนว่านี่คือเทคนิคของพี่ น้องบางคนอาจจะมาดูแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรเนาะนี่คือเทคนิคพี่ที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้แล้วมันดีสำหรับพี่ มันอาจจะไม่ใช่เทคนิคที่น้องชอบก็ได้ หรือเหมาะกับตัวน้องนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่พี่คิดว่าน้องดูเทคนิคพี่ไป แล้วลองเอาไปปรับกับเทคนิคตัวเองสิทำให้เทคนิค ของน้องเนี่ยนะครับมันเหมาะกับตัวน้องมากที่สุดโอเคนะฮะ อ่ะค่อยๆดูกันนะครับอ่ะเริ่มที่ section แรกก่อนเลยดีกว่าว่า เอ้พี่เบสครับพี่เบสคะ การทำข้อสอบ flaw เนี่ย พี่เบสมีเทคนิคการทำแบบไหนนะฮะอ่ะต้องเข้าใจก่อนนะครับ ก่อนจะมาพูดถึงเรื่อง flaw เนี่ยเข้าใจตัวนี้ก่อนน้องๆทุกคน ข้อสอบ BMAT ทุกคน มันคือข้อสอบวัดคนเข้าหมอใช่ไหมสอบเข้าหมอ เข้าหมอโอเค เข้า หมอโอเคไหม พี่ถามหน่อยว่า อยากจะทำ BMAT ได้ต้องเก่งภาษาอังกฤษไหมแบบเก่งสุดๆเลยไหมไม่จำเป็นโอเคปะ เพราะ BMAT ไม่ใช่ข้อสอบภาษาอังกฤษ ข้อสอบ วัดความรู้ ภาษา อังกฤษ ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ครับ ข้อสอบ BMAT คือข้อสอบที่ถูกออกมาเพื่อวัดตรรกะความคิดโอเคนะฮะวัดตรรกะ ความคิด ของน้องๆโอเคปะวัดตรรกะความคิดของน้องๆเพราะฉะนั้น ถ้าน้องอ่านอังกฤษได้ดี มันก็โอเคอะทำให้น้องสามารถจะอ่านโจทย์ได้เร็วขึ้น อาจจะได้ get idea จากโจทย์ได้มากขึ้น แต่สิ่งที่เป็น key สำคัญจริงๆอะสำหรับการเรียนรู้ BMAT เนี่ยก็คือเรื่องของความคิดตรรกะและกระบวนการคิดนั่นเองโอเคนะนี่คือสิ่งสำคัญมาก อ่ะซึ่งวันนี้นะครับเรามาดูเรื่องของ flaw ใช่ไหม เรื่องของ flaw นะฮะก็คือข้อบกพร่อง นะครับหรือ ช่องโหว่ ของการให้เหตุผล ต้องรู้ก่อนนะครับว่าใน passage BMAT ทุก passage ที่ให้มา มันจะมีตรรกะ หรือข้อเหตุผลของมันอยู่ทุกๆข้อ โอเคนะ ซึ่ง flaw เนี่ยจะเป็นโจทย์ประเภทที่ต้องการจะหาข้อบกพร่อง หรือช่องโหว่ของการให้เหตุผลใน passage นั้น แสดงว่าอะไรฮะ น้องจะหาช่องโหว่ข้อบกพร่องได้ก่อน น้องต้องหาสิ่งนี้ได้ก่อนคือเหตุผลหลัก โอเคนะ first step ก่อน first step เนี่ยพี่จะทำก็คือหา เหตุผล ของ passage นั้นก่อน โอเคนะ หรือพูดง่ายๆคือการหา key point นะครับ key point ของ passage นั้น บางครั้งอาจจะใช้คำว่าการหาสรุปก็ได้เนาะ การหาสรุปเนาะเป็น conclusion ของอันนั้นก่อนก็ได้นะครับ conclusion ของ passage ก่อน หลังจากนั้นน้องเราเอา conclusion หรือ key point ที่น้องเห็นจาก passage นั้นมาวิเคราะห์สิ step 2นะครับคือการวิเคราะห์ ว่าการให้เหตุผลเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหม การให้เหตุผล สมเหตุ สมผลไหม สมผลไหม มีช่องโหว่หรือเปล่า มีช่องโหว่ หรือเปล่า นะมีช่องโหว่หรือเปล่า จากนั้นน้องก็เอาไปคิดเลยแค่นั้นแหละนะฮะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยยากตรง step 2ครับน้อง บางคนก็จะตายแต่ step 1ใช่ไหม เรื่องนี้ก็คือต้องฝึกนะครับ น้องต้องเอาโจทย์เก่ามาฝึกเยอะๆ ถึงจะหา key หลักของ passage ได้นะครับ ส่วนขั้นตอนการวิเคราะห์เนี่ยน้องน้องจะรู้ได้ไงว่าตรงนั้นมันให้เหตุผลแบบมีช่องโหว่หรือไม่มีช่องโหว่เนาะ พี่ก็มีหลักการง่ายๆ ให้อยู่ประมาณ 3 หลักการที่พี่ใช้บ่อยๆนะ จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ว่าพี่ใช้บ่อยๆแค่ 3 อันเท่านั้นเอง ในเรื่องของ flaw หรือข้อบกพร่องในการทำโจทย์เนาะ อันแรกเลย การที่การให้เหตุผลน้องจะมีข้อบกพร่อง อันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่าง เช่น คนกลุ่มเล็กๆทำ ไม่ได้แปลว่าคนกลุ่มใหญ่ต้องทำด้วย โอเคปะเช่น น้องทำแบบสำรวจประชากรในโรงเรียนของน้อง ทำแบบสำรวจในประชากรโรงเรียนของน้องเนาะ อย่างเช่น ผู้ชายในโรงเรียนของน้องเนี่ยชอบเล่นเกม โอเคนะ ผู้ชายชอบเล่นเกม น้องเลยเขียนตีพิมพ์บอกว่า ผู้ชายในโรงเรียน AAX AAA ชอบเล่นเกมค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ชายทุกคนในโลกชอบเล่นเกม เฮ้ย แบบนี้ได้เหรอน้อง แค่ฟังก็รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผล ถูกต้องไหมฮะ การที่น้องจะเอาคนเล็กๆเนี่ยแล้วมาอนุมานหรือแบบเรียกว่าอะไรนะ เปรียบเทียบกับคนใหญ่ๆ มันก็ผิดไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ หรืออีกแบบหนึ่งนี่อันที่1เนาะ อันที่2 หรือการที่เราบอกคนใหญ่ทำยังไง แสดงว่าคนเล็กๆต้องทำอย่างนั้นด้วย อันนี้ก็อาจจะผิดได้ เช่น โอ้ยผู้ชายทุกคนในโลกเนี่ย ชอบเล่นเกม ชอบเล่นเกม น้องเลยบอกว่า เพราะฉะนั้น นาย A ชอบเล่นเกมด้วย น้องรู้ได้ไง ใช่ไหม นาย A อาจจะไม่ได้ชอบเล่นเกมก็ได้ แค่คนส่วนใหญ่ทำ ไม่ได้หมายความว่านาย A ต้องชอบทำแบบนั้นด้วย แค่คนส่วนใหญ่ทำ นาย A อาจจะไม่ได้ชอบทำ โอเคนะฮะ นี่พอยที่2เนาะ พอยที่3 อันนี้สำคัญ เรื่องของการให้เหตุ ไปหาผล โอเคปะเหตุนำไปสู่ผล แต่ว่า เราไม่สามารถบอกได้นะว่า เหตุตัวนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดผลแบบ 100% อาจจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะผลลัพธ์จากการกระทำหนึ่งผลลัพธ์อาจจะเกิดขึ้นมาจากเหตุ หลายๆเหตุ โอเคปะ ข้อสอบแบบคือข้อสอบวัดตรรกะนะครับ เพราะฉะนั้นน้องดูตรรกะไว้นะครับ เพราะผลหนึ่งผลอาจจะมาจากหลายๆเหตุก็ได้ เพราะการฟันธงว่าเหตุผล A สมมตินี้คือเหตุผล A นะ A B C เหตุผล A ทำให้เกิด เหตุ A ทำให้เกิดผล 100% อาจจะผิด อาจจะเป็นเหตุ A สัก 60% เหตุ B สัก 27 เหตุ C 3% เพราะฉะนั้นเวลาน้องคิดโจทย์เรื่อง flaw เนี่ย พยายามจะมองให้รอบด้านเนาะว่ามันมีเหตุผลอะไรรองรับไอ้นี้บ้างนะครับหลักการหลักๆตัวอย่างสถานการณ์เช่น น้องกินไอติม เออน้องกินไอติม นี่ไอติมพี่เอง <laughs> นี่ไอติมมีท็อปปิ้งด้านบนด้วยมีเชอร์รี่ปุ๊บ ไอติมน้องเนี่ยนะฮะ ละลาย ไอติมน้องละลายเนาะ น้องบอกว่าให้ไอติมน้องละลายเนี่ยสาเหตุเลยอากาศร้อนแน่ๆก็วันนี้อากาศมันร้อนอะน้องก็เห็นอยู่ทนโท่ว่าอากาศมันร้อนถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นน้องก็เลยบอกเพื่อนว่า โอ้ยเพราะอากาศมันร้อนนี่เอง ไอติมอ่ะมันเลยละลาย แบบนี้เป็นการให้เหตุผลที่อาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% เพราะว่าเฮ้ยไอติมที่น้องซื้อเนี่ย อากาศร้อนอาจจะใช่เหตุผลนั้น แต่บางครั้งไอติมที่มันละลายอาจจะเกิดจากสารเคมีที่อยู่ข้างใน หมายถึงองค์ประกอบของไอติมอ่ะมันอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีสารให้ความคงตัวที่สูงขนาดนั้นมันก็เลยละลายได้เนาะ เออสารเคมี ทำให้ละลายเร็วอย่างเงี้ย เออสารเคมีในไอติมนะฮะ เออหรือจะเป็นการที่น้องอาจจะแบบว่า ถือไว้นานเกินไม่กินสักทีมันก็เลยละลายอย่างเงี้ยเออ เห็นไหมว่าเหตุผลทำให้ เหตุมีตั้งหลายเหตุเลยที่ทำให้เกิดผลลัพธ์คือไอติมละลาย โอเคไหมอ่ะประมาณนี้นะครับ หลักการในทำการหา flaw เนี่ยมีแค่ 2 อันเองก็คือ หาเหตุผลให้ได้ก่อน หรือ key point ของเรื่อง จากนั้นเราค่อยมาหา จุดบกพร่องหรือช่องโหว่ผ่านการวิเคราะห์โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้หลักๆ คือมีแค่นี้ และหลักการที่พี่ให้ไป 3 หลักการเนี่ยนะฮะอาจจะมีมากกว่า 3 หลักการนี้ก็ได้นะครับแต่หลักๆแล้วพี่ทำโจทย์พี่ชอบใช้แค่3หลักการนี้ในการจับเนาะ โอเคมีแนวโน้มว่าคลิปนี้ต้องยาวแน่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าสู่ section 2 ครับ คือ section แห่งการทำโจทย์ครับ อ่ะ ดูซิว่าเขาบอกว่า which one of the following express the flaw in the above argument ต้องการหา flaw ก็คือจุดบกพร่อง ของ passage นี้หรือช่องโหว่ถูกไหมฮะหาช่องโหว่เนาะหาช่องโหว่เพราะฉะนั้นการจะหาช่องโหว่ต้องหาเหตุผลหรือ key point ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้น aiming step 1 เราหา key point ก่อนนะครับ หา key point หรือจุดเน้นของบทความเนี่ยนะฮะอ่ะ ค่อยๆอ่านตามพี่นะฮะ Researchers have discovered the first physical evidence of structure brain differences พูดถึงเรื่องโครงสร้างสมองใช่ไหม that distinguish early riser from people who like to stay up late นะฮะก็คือเป็นการวินักวิทยาศาสตร์นะ หรือนักวิจัยเนี่ยค้นพบเว้ยโครงสร้าง เกี่ยวกับสมองเนี่ยที่เป็นความแตกต่างที่จะแยกระหว่างคนที่ตื่นเช้าfrom people who like to stay up late ก็คือคนที่ตื่นสาย โอเคนะอ่ะ keep in mind อันนี้ก่อน อันนี้เป็น ตัวสรุปอย่างฮะอย่างเนาะเป็นเหมือนเกริ่นนำก่อน Around 10% of people qualify as morning people โอ้ยบอก 10%เนี่ยเป็นคนตื่นเช้าแล้วก็ morning people หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า lark นะครับ and a further 20% are night owl ก็คือเป็นนกฮูกอะไรเงี้ยเออเนาะ20%เป็นนกฮูก 10%เป็นนกกลางวันเนาะ lark นะฮะ แล้วก็ with the rest of us falling somewhere between เขาบอกว่าเออแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าตื่นสายเลยหรือว่าตื่นเช้าเลยจะเป็นแบบกลางๆเนาะเออหมายถึงเราก็คือผู้อ่านก็คือเราเองนั่นแหละ อ่านต่อนะครับ The brain differences might help explain why night owl seem to be greater at risk depression than lark เขาบอกว่าเฮ้ย เขาบอกว่า brain differences might help explain why night owl seem แบบว่า greater risk of depression than lark เขาบอกว่าคนที่ตื่นแบบว่าเรียกว่า stay up late อะนอนดึกตื่นสายนอนดึกอะไรเนี่ยนะครับ มันมีความเสี่ยงสูงกว่าที่จะเป็น depression โรคซึมเศร้าอะไรประมาณนี้นะครับ มากกว่าคนที่ตื่นเช้านะฮะ เออนะครับ Brain scan have shown โอ้นี้มาเรื่องงานวิจัยใช่ไหม Brain scan have shown that night owl นะครับ have a lower quality of white matter นี่เริ่มพูดถึง white matter แล้วwhite matter ก็คือเป็นโครงสร้างหนึ่งเขาก็อธิบายเนาะเป็นแบบว่าเป็นเนื้อเยื่อที่สร้างมาจาก fatty เป็นไขมันนะ เป็นฉนวนไขมันทำให้การ ส่งสัญญาประสาทมันรวดเร็วมากขึ้นนะครับ เออก็บอกว่า brain scan บอกว่าคนที่ทำงานกลางคืน ตื่นกลางคืนอะไรเงี้ยนะตื่นสายตื่นกลางคืนเนี่ย ทำให้ white matter เนี่ยนะครับลดลงมีประสิทธิภาพน้อยลงนะครับ ในบริเวณที่สมองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ depression นะฮะหรืออาการซึมเศร้านะครับ เขาเลยเป็นการสรุปบอกว่า เพราะฉะนั้น night owl เนี่ยหรือคนที่ตื่นกลางคืนเนี่ยควรนะควรจะปรับเปลี่ยนการนอนตัวเองได้แล้ว ถ้าเกิดเขาอยากจะ หลีกเลี่ยง การเกี่ยวกับโรคทางจิตนะฮะก็คือเรื่องของการซึมเศร้านั่นเองอ่ะพอจะเห็น key หลักของเรื่องไหม key หลักของเรื่องกำลังจะพูดถึงเรื่องว่าการนอนเนี่ยก็คือเขากำลังพูดบอกว่า night owl ใช่ไหม night owl เนี่ย มันจะเกิด depression ถูกต้องไหมครับหา key ก่อนนะ แล้วค่อยไปวิเคราะห์ว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหนนะครับ night owl เกิด depression แล้วก็ยังบอกอีกนะว่า อะไรนะ night owl เนี่ยควรที่จะแบบว่า adjust their sleep เพื่อที่จะ avoid mental health problems นะฮะ เพราะฉะนั้นเขากำลังจะพูดบอกว่า sleep pattern เนี่ย การ sleep pattern เนี่ยส่งผล sleep pattern เนี่ยส่งผลต่อ depression โอเคนะ night owl จะเป็นส่วนหนึ่งของ sleep pattern เนาะ sleep pattern ส่งผลต่อ depression แต่อ่ะเดี๋ยวก่อนครับ เขาบอกว่า sleep pattern เนี่ย ก่อนจะส่งผลถึง depression ส่งผลถึงอะไรก่อนฮะ ส่งผลถึง white matter ก่อนใช่ไหม white matter ที่น้อยลงหรือ low quality ในส่วนต่างๆของสมองก็อาจจะนำไปสู่โรคที่เรียกว่า depression ได้ นะฮะตามทันนะ night owl คือรูปแบบหนึ่งของการ sleep ส่งผลทำให้ white matter ห่วยแตกลงทำให้เกิดโรค depression นี่คือ key ของเรื่อง โอเคปะ นี่คือ key ของเรื่อง key เขาพูดถึง night owl เป็นหลัก เพราะฉะนั้นต้องโฟกัสที่ night owl โฟกัสที่ white matter แล้วก็ depression นี่คือ key เนาะ เดี๋ยวเป็นสีเหลืองหน่อยดีกว่าจื๊บ นี่คือ key จื๊บหรือเรียกว่า conclusion ก็ได้เนาะเป็น key ของเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นดูว่า flaw ยังไง ดูทีละ choice เลยดีกว่า ข้อ A เขาบอกว่า it fails to refer to the brains of those who fall between lark and night owl เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้พูดถึงสมองของคนที่ อยู่ระหว่างคนที่ตื่นเช้ากับตื่นกลางคืน เฮ้ย ใช่เหรอ เรานี่คืออยู่ใน key หลักของเราปะนี่มันอยู่ตรงนี้เองเนาะมันเป็นอีกหนึ่ง point เล็กๆที่มันพูดถึงบอกว่านี่ไง ไหนวะ นี่ไง with the rest of us นี่ with the rest of us fall somewhere between ไม่ใช่ key หลักใช่ไหมเป็นแค่เรื่องเสริมเข้ามา เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยเป็นจุดที่ผิดครับน้อง ไม่ได้ทำให้เกิดช่องโหว่อะไรมากขึ้นเลยถูกไหมผิดแน่ๆ ตัดออกก่อน ลองคิดแล้วตัดออกไปเลย นะตัดออกไปเลย It ignore the fact that depression is very common to population อะไรอะแค่อ่านเราก็รู้สึกอะไรแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้คิดถึงความจริงที่ว่าโรคซึมเศร้าพวกนี้เป็นโรคที่แบบว่าเจอได้ง่ายมากในประชากร เดี๋ยวนะ เรากำลังพูดถึง sleep pattern ที่ส่งผลต่อ white matter white matter ที่ลดลงหรือคุณภาพห่วยแตกในบางบริเวณของสมองทำให้เกิดโรคซึมเศร้า แต่นี่กลับมาบอกว่าโรคซึมเศร้ามันพบได้มากในประชากร มันทำให้เกิดช่องโหว่ไหมฮะ พูดมามันอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมอันนั้นตัดออกเนาะ อ่ะดูข้อ C cat นะครับ It assumed that changing in one sleep pattern เฮ้ย เริ่มเข้าสู่ gap แล้วใช่ไหม บอกว่ามันน่ะ เดาว่าไอ้ assume คือการตั้งสมมติฐานใช่ไหมเออตั้งสมมติฐานว่าการที่ การ pattern การนอนของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ จะทำให้ cause ก็คือทำให้เกิด a change in quality of white matter บอกว่าการที่ทำให้ sleep pattern เปลี่ยนทำให้ white matter เปลี่ยนไป เฮ้ย มันเหมือนกับเป็น key เลย คล้ายๆ key เลย นะ และพี่เลยบอกว่าอันเนี้ย มีแนวโน้มจะถูกด้วยนะ แนวโน้มจะถูกด้วยนะลองมาไว้ก่อน ใช่ไหมอ่ะมาไว้ก่อน ดูข้ออื่นก่อนค่อยๆตัดออกนะครับ It implied that night owl would wish to change their sleep pattern ตลกเนาะ ข้อสรุปบอกเลยเนี้ย แต่ว่า ไอ้นี่มันกลับบอกว่า โอ้เราอนุมานได้เลยนะครับว่าคนที่ตื่นกลางคืนเนี่ย แบบจะ wish ก็คือมีความหวังตั้งความหวังไว้ว่าอยากจะเปลี่ยน sleep pattern อะไรเนาะมันใช่ช่องโหว่ไหม อันนี้อาจจะเป็น assumption หรือสมมติฐาน หรืออย่างอื่นก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เออจริงๆอันนี้ไม่ถูกนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับบทความเลยนะฮะ อีกอันหนึ่ง it associate นะครับ depression with other mental health problem นะฮะบอกว่ามันกำลังบอกว่า depression เนี่ยมันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ mental health อื่นๆ ซึ่งมันก็อะไรของมัน มันก็ถูกแล้วนี่ก็ depression มันก็เป็นหนึ่งใน mental health เหมือนกันเนาะ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ sleep pattern ที่เรากำลังพูดถึง key หลักเลยนะฮะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผิดไปนะครับ เพราะจริงๆข้อนี้ตอบ C นะครับอ่ะสำหรับเหตุผลที่พี่ตอบ C นะ จริงๆน้องอ่านปุ๊บน้องอาจจะรู้เลยก็ได้ เขาบอกว่า sleep pattern will cause will คำว่า will นะน้องคำว่า will เนี่ยมันให้ sense แบบเกือบแบบเป็น sense จะน้อง จะทำให้เกิด มันให้ sense มีความ certainty สูงใช่ไหมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีความมั่นคงมั่นใจมากอะแบบมั่นใจในคำตอบมากเพราะคุณ will เลยนะเออถ้า will คือประมาณว่าเป็น sense เหมือนความมั่นใจนะฮะ will cause a change in อันนี้ มันกำลังบอกว่า sleep pattern นั่นแหละนะ เป็นคนทำให้ white matter นะห่วยแตก ซึ่ง white matter ห่วยแตกทำให้เกิด depression โอเคปะคำถามคือ how น้องรู้ได้ไงว่าแค่ sleep pattern ทำให้ white matter มันห่วยแตกลง โอเคป่ะน้องน้องไม่รู้ใช่ไหมฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อาจจะมีสาเหตุอื่นก็ได้ เช่น อาจจะเป็นที่สมองคนนั้นมัน defect ตั้งแต่เกิดหรือเปล่า เป็น innate หรือเปล่า ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็เข้าสู่หมวดตัวนี้เลย ก็คือข้อนี้หนึ่งผลหนึ่งอย่างอาจจะเกิดจากหลายเหตุ แค่รู้แค่ว่าอันเนี้ยทำให้เกิดอันเนี้ยไม่ได้ฟันธงว่าสิ่งนี้คือปัจจัยเดียวเท่านั้นที่ทำให้เกิดผล โอเคไหมฮะ ตามทันเนาะใครตามไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูใหม่ได้นะครับตอนแรกกะจะไม่ให้ยาว ยาวซะได้นะฮะ17 นาทีแล้วใช่ไหมไปดูข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับ จะพยายามให้แบบไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะรู้สึกคลิปในช่องตัวเองจะเกินครึ่งชั่วโมง แบบเกือบครึ่งชั่วโมงหลายคลิปแล้วนะเอออ่ะดูข้อนี้นะครับ When we listen to music, electrical waves in our brains tend to synchronize to tempo ก็ค่อยๆอ่านมาเนาะนี่ to tempo นะครับ In a recent study นะครับ scientists เนี่ยนะ recorded the brain wave of musician เปรียบเทียบกันระหว่างคลื่นสมองของนักดนตรีใช่ไหมเอานักดนตรีนะครับกับคนที่ไม่ใช่นักดนตรี ขณะที่เขากำลังฟังดนตรีอยู่เขาบอกว่า although the brain waves of both groups synchronize to many rhythm บอกว่า เอ้ยโห สมองของเขาเนี่ย synchronize กับช่วงคลื่น หรือจังหวะทำนองของดนตรี ได้ในหลายท่วงทำนองเลยนะแต่เขาบอกว่าแต่ยังไงก็ดีนะ ของพวกที่เป็น non musician เนี่ยคือคนที่ไม่ใช่เป็นนักดนตรีเนี่ย Did not synchronize to particularly นะฮะ slow music โหพอเป็นดนตรีช้าปุ๊บ เริ่ม synchronize ไม่ดีแล้ว ยังไม่เจอสรุปใช่ไหมเหมือนมันเป็นเล่า detail ก่อนอะโอเคปะตัวนี้เป็น detail เนาะยังไม่เจอสรุปที่มันเป้งๆเน้นๆเลยนะครับ เรากำลังตามหาสรุปอันดับแรกคือต้องตามหาสรุปก่อนใช่ไหมตามหา key ก่อน แล้วค่อยมาวิเคราะห์ key ว่ามันเจ๊งยังไงเนาะเออโอเคนะ The non-musician reported that they could not keep track to the tempo in slow music นะฮะ ก็ยังเป็น detail อยู่เนาะไม่มีอะไร นี่มาแล้วประโยคสุดท้ายครับน้อง This show that becoming musician require an innate tendency for brain to synchronize to the tempo of any speed of music นะครับ เขาบอกว่าคนที่จะ กลายมาเป็น musician ได้ หรือสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ นักดนตรี การเป็นนักดนตรีเนี่ย การเป็นนักดนตรี การเป็นนัก ดนตรีเนี่ย นะครับ จะต้องมี innate tendency นะครับ ต้องมีสิ่งที่มาแต่กำเนิดโอ้ย มาแต่กำเนิดใช่ไหม ก็คือในเรื่องของสมอง ต้อง synchronize นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีมาแต่กำเนิด นี่คือ key ที่เราได้ใช่ไหมฮะ คือถ้าเกิดน้องเกิดมาแล้วสมองน้องไม่ได้ถูกกำหนดมาให้ synchronize เนี่ย เป็นนักดนตรีไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะบอกนะ ก็คือถ้าน้องเกิดมาสมองไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักดนตรีจริงๆ น้องก็เป็นนักดนตรีไม่ได้ นี่คือ key หลักของเขานะครับ ถ้าน้องตีความตามพี่นะ เพราะฉะนั้นมาดูครับข้อนี้เขาถาม flaw อีกแล้วใช่ไหม ถาม flaw เนาะ เออว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหน แค่น้องฟังแค่น้องก็รู้สึกแปลกๆใช่ไหมว่าเฮ้ยแค่สมอง กำหนดได้เลยเหรอว่าคนนี้เป็นนักดนตรีหรือไม่เป็นนักดนตรี แค่ฟังแค่เหตุผลที่เขาให้เนี่ย มันก็ดูแปลกๆแล้วใช่ไหมดูแปลกๆแล้วนะ น้องก็ดู choice ดีกว่า The tempo of เอ้ยพิมพ์ผิดนะน้อง พิมพ์ผิด of แล้วกันจึ๊บ of slow music นะฮะ may be the most difficult tempo to listener to follow เขาบอกว่า tempo ของ ไอเนี้ย เพลงที่ช้าเนี่ย มันคือยากสุดแล้วของ listener ซึ่งมันทำอะไรกับอันนี้ไปฮะ กับคอหลักไหมเกี่ยวข้องกับคอหลักปะที่บอกว่า innate ถูกกำหนดมาด้วยสมองทำให้เราเป็นนักดนตรี ไม่ได้พูดเกี่ยวข้องเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่ตัดไปนะครับ จริงๆ อันนี้มันมีเขียนตรงนี้ด้วยซ้ำนะฮะ เออ ประโยคเนี้ยนะครับ สามารถหาจากตรงนี้เลยนะ เออหาจากตรงนี้ได้จุ๊บนี่ออโดนี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นะครับ อันเดียวกัน แต่ไม่ได้แบบ counteract หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ช่องโหว่ในสีม่วงเราอะ่ะ มันเกิดขึ้นเนาะ เออ นะครับ ดูต่อนะ Musical training may develop the tendency of the brain to synchronize music อ้าว มาแล้วเว้ย ข้อนี้นี่ มีแนวโน้มจะถูก เพราะบอกว่าการฝึกฝนเกี่ยวกับดนตรีเนี่ย การฝึกดนตรีเนี่ย อาจจะ may คืออาจจะใช่ไหม อาจจะช่วยพัฒนาทำให้สมองเนี่ย synchronize กับ music ก็ได้ เข้าใจไหมเขาบอกว่า เฮ้ย หรือว่าการที่ไอ้ brain เนี่ยนะฮะที่เป็น innate เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ brain อย่างเดียวนะ เออ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกก็ได้ ถ้าฝึกเยอะๆ ก็เป็นนักดนตรีได้ ไม่ได้เป็นต้องเกิดมามีสมองเป็นนักดนตรีถึงจะเป็นได้ โอเคปะเออ นี่ก็แบบมา counteract ได้ดีนะฮะ แบบเป็นบอกว่าไอการให้เหตุผลสีม่วงเนี่ย มันมีช่องโหว่นะ ช่องโหว่ของผมก็คือเนียนเอง โอเคนะครับ อ่ะยังอย่าเพิ่งตอบดูข้ออื่นก่อนว่ามันมีดีกว่านี้ไหม ข้อ C นะครับ Some of the non-musicians may decide to undertake musical training in the future. โอ้โหเนาะอันนี้เหมือนน้องอนุมานตั้งสมมติฐานเลยใช่ไหมอันนี้คืออะไรวะ ไม่เกี่ยวข้องกับตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ เออ ผิดสุดๆ นะครับ Becoming a musician may depend on a number of different abilities นะครับ การเป็น musician นะฮะอาจจะต้องพึ่งพา ability อื่น ๆ ที่มากมายก็ได้ อันนี้จริง ๆ ข้อนี้พี่รู้สึกว่า B กับ D dog เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากนะ เออแบบมันแปลคล้ายๆกันอะนะ บอกว่าการจะเป็นนักดนตรีได้นะครับขึ้นอยู่กับ ability หลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันก็มีความคล้ายกับข้อ B boy แต่พี่เลือกข้อที่จะตอบข้อ B มากกว่า เพราะอะไรน้องดูตรงนี้ เพราะว่าข้อ B เนี่ยเขา state ถึงเรื่องของ tendency to synchronize music แล้วมัน attack นะ attack ในส่วนของการเป็นไอเนี่ย attack ส่วนเนี้ยเนาะจึ๊บเนี่ย brain to synchronize attack ส่วนนี้ โอเคปะนี่ attack ตัวนี้ แต่ตัวเนี้ย becoming musician depend on number of ability มันไม่ได้ attack โดยตรงกับตัวเนี้ยมันไม่ได้มีการกล่าวถึงว่า โอเค ability นั้นน้องมีก็ได้ แต่ ability นั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ brain synchronize ก็ได้ โอเคปะเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ตอบ B กับ D dog เนี่ย ตอบ B boy ดีกว่านะครับประมาณนี้ ก็อยู่ในเหตุผลตัวเดิมอีกเนาะก็คือเรื่องของเหตุหลายๆอันเข้าสู่ผลอย่างเงี้ยนะครับ ผลหนึ่งผล ผลลัพธ์หนึ่งผลลัพธ์อาจจะเกิดมาจากเหตุหลายๆอย่างนะครับ การที่น้องบอกว่าเหตุนี้ทำให้เกิดผลนี้ ไม่ได้ฟันธงว่าต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป อาจจะมีปัจจัยอื่นรอบๆก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะอ่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าพูดวกวนสับสนวุ่นวายนิดนึงนะฮะก็อาจจะมีความยาก ก็จะให้กำลังใจน้องไว้ตรงนี้นะครับว่า BMAT น้องฝึกกระบวนการคิดให้ดีนะฮะอังกฤษสำคัญในการ collect ข้อมูลของโจทย์ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการเอาข้อมูลในนั้นนะมาวิเคราะห์พิจารณา แล้วทำคำตอบออกมาเองครับตอนนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาจนจบนะฮะหวังว่าเทคนิคนี้จะช่วยพอให้น้องเห็นภาพในการทำ Flaw มากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันได้ครับ สวัสดีครับ โอเค ก็มาสู่ช่วงของการบ่นอีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยพี่ก็เพิ่งจะสอบ midterm ครั้งแรกในรั้วมหาลัยเสร็จ ก็มีความ intense เนาะ กลับมาก็พักผ่อนอะไรเงี้ยนะ จนสบายใจแล้วก็เลยมาอัดวิดีโอ โอเคปะ บอกตรงนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วช่อง YouTube พี่ชื่อ BIO SERIES by พี่เบสใช่ไหม แต่ช่องพี่เนี่ยทำแต่ BMAT เว้ย ก็จริงๆแล้วพี่ตั้งใจจะทำแบบเป็นสอนชีวะนะครับ แต่ว่าเนื่องจากพี่เป็นเด็กรอบพอร์ตรอบหนึ่งนะของจุฬาใช่ไหม ก็เลยคิดว่าบางคนจะดีกว่าเนาะ เพราะช่วงนี้น้องๆก็คงจะเตรียมตัวสอบกันหลายคน โดยเฉพาะการเตรียมตัวทำพอร์ต การเตรียมตัวสอบ BMAT ใช่ไหมฮะ ก็เลยคิดว่าช่วงนี้มัน high time อะ high time เรื่องของ BMAT ก็น่าจะทำคลิปเนี้ย มาดีกว่า มันจะได้แบบช่วยน้องได้จริงๆอะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ มีความเหนื่อยนิดนึง แต่ก็จบไปแล้วก็สบายดีมาก แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าพูดไม่ค่อยชัดเลยน้อง รู้สึกเหมือนลิ้นพันกันบ่อยมาก ไม่รู้เป็นเพราะว่าเรียนเยอะเกินครับ <laughs> ทำให้ลิ้นมันพันกันหรือเปล่า หรือว่าพูดภาษาอังกฤษบ่อย จริงก็ไม่บ่อยนะ ก็พูด แค่พูดเยอะขึ้นมากกว่าตอนที่เรียนโรงเรียนมัธยมปลายอะนะ รู้สึกว่ามันพูดแล้วลิ้นพันๆกันอะ อีกอย่างวันนี้ก็อัดวิดีโอดึกด้วย ตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วน้อง เที่ยงคืน 10 นาที 15 นาที เป็นเพลงเลยนะ ก็อาจจะมีความมึนๆงงๆได้ มีเวลาว่างก็รีบมาอัดนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดปล่อยเวลาว่างไปมันจะไม่ว่างแล้วไง <laughs> นะ โอเค น้องๆคนไหนมีปัญหาอะไรก็สามารถ inbox หรือ เขียนลงมาในช่องคอมเมนต์ YouTube ก็ได้พี่อ่านทุกอันนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี <laughs> คนเขียนมานะ ก็เลยอ่านทุกอันถ้ามันมีเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคนที่ถามมาใน inbox ก็ดี หรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube ก็ดีนะฮะ พี่อาจจะต้องใช้เวลาในการอ่านสักเล็กน้อย คือบางครั้งพี่เห็นแล้วแหละ แต่พี่อาจจะตอบ เร็วหรือช้าเนี่ยอีกเรื่องนึง เพราะพี่ก็ต้องทำงานของพี่ด้วยเนาะ บางครั้งอาจจะไม่มีเวลาว่างในการเปิด พวกโซเชียลมีเดียอะไรมากเท่าไหร่นะครับ จริงๆพี่มีโปรเจกต์ <laughs> นี่ช่วงบทจริงๆนะ พูดไปเรื่อยๆ จริงๆพี่มีโปรเจกต์ที่จะทำเกี่ยวกับโครงการแบบสอนน้อง แบบเป็นเหมือนพี่สอนน้องของจุฬานะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่คลอดนะครับน้อง คือโครงการยังไม่คลอด แต่คิดว่าในอนาคตน่าจะสำเร็จในอนาคตนะ พี่ก็ รับผิดชอบในเรื่องของการสอนชีวะนะฮะ เดี๋ยวก็คงจะมีคลิปวิดีโอตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาโปรโมทในช่องตัวเองอยู่ <laughs> เอาติดตามได้ครับน้อง ไว้เดี๋ยวน้องๆเสร็จในการสอบสัมภาษณ์สอบ BMAT อะไรเนี่ย เดี๋ยวช่องพี่จะสวิฟกลับมาทำ ชีวะแล้วน้องนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเค ฟังบ่นพอละ ขอบคุณมากที่ฟังจนจบนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ